สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนฟาร์มเงินสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นั้นให้น้องๆเก็บเงิน เจ็ดพัน นะครับทุกคนแล้วก็ พายเรือไปเกาะโรสลิดเลยครับเดี๋ยวพี่พาไปซื้อเบ็ด อันหนึ่งนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย ใครน่ะ อยู่ๆก็วาร์ปขึ้นมาบนเรือ โอเคโอเคไปด้วยกันไป Let's go ให้ทุกคนมุ่งหน้าไปอ่าวโรสลิดนะครับน้องๆ จะมีเบ็ดอันนึงนะครับน้ำหนักแสนกิโลเลยนะ เออเออ เนี่ยครับให้น้องๆเดินมาตรงนี้นะครับจะมีตะลุงหัวล้านอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เบ็ดหมื่นสี่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับทุกคนซื้อเบ็ดเจ็ดพันนะ เบ็ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ไหนวะเนี่ยนี่แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่หนึ่งแสนกิโลโชคสามสิบห้านะครับควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และวิธีการฟาร์มเงินของมือใหม่นะครับทุกคน พี่แนะนำให้ไปตกตรง น้ำวนที่มีแสง aurora ขึ้นมานะครับ พี่เห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปตกตรงนั้นกันครับ ทางผู้เล่นใหม่ทางผู้เล่นเก่านะครับพี่แนะนำให้มาตกปลาตัวนี้นะครับทุกคนจะเป็นปลาฉลามนะครับ นี่ต้องขับอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวขอเปิด aurora ก่อน เอ้ยเปิดเรดาร์โอเค สำหรับเบ็ดเจ็ดพันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรือเรือเออไม่นะไม่นะ โอ้ my god ตกลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ขอกลับไปก่อนนะทุกคน กลับมาแล้ว โอ้โหตกน้ำวนไป เช้าเลย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะครับ จะเป็นเบ็ด เจ็ดพัน นะทุกคนที่พี่จะใช้ให้ดูนะ บัฟของพี่จะเป็น standee นะครับ แนะนำให้ตกตรงนี้เพราะว่าฉลามค่อนข้างออกง่ายนะครับทุกคน และขายได้เงินดีมากประมาณหมื่นกว่านะครับ โอ้ช้าเกิน ขออนุญาต เคาะครับ อ่าหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราย้ายที่นะครับทุกคน เฮ้ยมีน้ำวนใกล้ๆเลย มีน้ำวนเกิดใกล้ๆอีกแล้ว อุ้ยเอ้า <laughs> อีกแล้ว โดนดูดอีกแล้ว What the hell หอยจะหมดแล้วเนี่ย กลับมาแล้วทุกคน เมื่อกี้พี่โดนดูดอีกแล้ว โดนแต่น้ำวนดูดนี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรเลยวันหนึ่ง มา อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย มาแล้วทุกคน โอ้โห ลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายกล้อ อย่ายกล้อ ขออนุญาตเมมนะครับทุกคน เมมเลย เมมเลยเอ้ย นี่ครับทุกคนมาแล้ว โอเค ไหนดูซิว่า กี่โล หกร้อยหกสิบสามโลนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าขายได้ราคากี่บาทนะครับ ไปเลย โอ้กว่าจะมาทุกคน เอาซะเหนื่อยเลยนะ เหมือนมันรู้ว่าอัดคลิปอะ มาแล้วจ้าลูกจ๋า เฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่อะทุกคน โอ้กำลังรีกันอยู่ เฮ้ยมีโอกาสใช้นี่นี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขายก่อนดีกว่าทุกคน ขายได้กี่บาทครับ ปึ๊บ สี่พันแปดสิบ สี่พันแปดสิบห้าบาท ก็ได้อยู่นะครับทุกคนราคา โห อะไรวะน่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยครับทุกคน let's go จุดที่สองสำหรับมือใหม่นะครับทุกคนจะเป็นเกาะโรสลิสนะครับ จะมีปลากระเบนนะครับทุกคน ตกได้นี่ขายแบบเบิ่มๆเลย นี่หมายก็คือตรงนี้นะครับ หย่อนเบ็ดไปเลย ขออนุญาตหาปลากระเบนสักครู่ครับ อุ๊ย ตกใจหมดเลย นึกว่าติดกระเบนแล้ว ทุกคนปลาฉลามก็ขายได้ราคาดีนะครับ นี่ ฉลามวัวนะครับทุกคน หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ขายได้ประมาณ สามสี่ พันนะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ เราจะหากระเบนนะครับ ขายได้ประมาณเกือบหมื่นนะครับ อุ้ย เขาได้กระเบนแล้วทุกคน คนนั้นได้กระเบนแล้ว อ่ะตาเราละทีเนี้ย มาไหม มาไหม เอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย น่าจะเป็นออโตปุสนะครับ น้องปลาหมึก นี่ทุกคน ตัวนี้ก็ขายได้นะครับ แต่ว่าราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ปลาหมึกดัมโบ้นะครับ ไม่ใช่ออโตปุสนี่หว่า นี่ทุกคน หน้าตาน่ารักเชียว โอ้โห ฟันน่ากลัวเกิน เราจะมาหากระเบนกันนะครับ ไปกันต่อทุกคน เฮ้ย เขาได้กระเบนอีกแล้วทุกคน สงสัยเราต้องย้ายหมายแล้วล่ะ เดี๋ยวรอก่อน ไปละย้ายหมาย ขอตกด้วย ชึบ ประมาณนี้แหละ โอเค เผื่อจะโชคดีเหมือนเขาบ้างนะครับ เฮ้ย เขาได้อีกแล้วทุกคน เกินไป เกินไป ขอบ้าง อยากได้บ้าง อู้นี่ฉลามอะไรก็ไม่รู้ ฉลามเผือกนะครับ เฮ้ย เขาได้กระเบนอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะทุกคน สามตัวแล้วนะ เฮ้ย ตกใจ ออมตะพุดมาอีกแล้ว โอเคก็ได้อยู่ น้องน่ารัก แต่เราอยากได้กระเบนน่ะ มาหน่อย มาหน่อย เฮ้ยมาแล้วทุกคน เออ มาสักที โอ้โห พี่ใช้ standee นะครับ มันเลยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ดึงง่ายเลย นี่นะครับทุกคน มาแล้ว กระเบนของเรา เก้าร้อยเก้า กิโล เดี๋ยวเราไปเช็คราคากันครับ กระเบนจ๋า ขายเลย ได้มาขายไป โอ้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับทุกคน ถ้าเกิดทุกคนมีเบ็ดดีๆนะครับ มันจะคูณราคาอีกนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราย้ายจุดครับ ที่ต่อไปนะครับทุกคนจะเป็นเกาะหิมะนะครับ เราจะไปตกคาเค้นนะ อันนี้พี่จะไม่ตกให้ดูนะครับทุกคน มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกจุดตกคาเค้นนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะบอกจุดตกคาเค้นนะครับทุกคน นี่ครับเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็เลี้ยวขวา ทุกคนเห็นซอกน้ำแข็งตรงนี้ไหม ขับเข้าไปเลยครับ นี่จะเห็นตรงนี้ จะมีช่องตรงนี้นะครับ เข้าไปเลย นี่นะครับทุกคน พี่ปิดธงเอาไว้นะ จะได้ไม่แหลกนะครับ นี่เราก็ตกตรงนี้เลยนะครับ ถ้าได้คาเค้นสี aurora นะ บอกเลย เบิ่มเบิ่มแน่นอนราคา ตกให้ดูสักตัว โอ้ นึกว่าจะติดคาเค้นซะแล้ว เอ๊ะ ตัวอะไรนี่ โอเคครับทุกคนนี่นะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ คาเค้นเป็นแบบไหน เฮ้ย ฉลามเกิด นี่นะครับ คาเค้นแบบติด aurora นะครับทุกคน แต่ธรรมดาพี่ขายกินไปแล้วอะ นี่คาเค้น นี่ก็คาเค้น มีอันไหนอีกอะ เออ นี่ ติดสีรุ้งนะครับ ถ้าติดสี aurora ขายได้ประมาณหก หกจุดห้า เท่านะครับทุกคน ราคาแบบโคตรเบิ่ม ไปตกฉลามก่อนละกัน ขอพายเรือก่อนนะครับน้อง เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการยื้อฉลามขาวนะครับ ถ้าเกิดน้องๆเล่นเซิร์ฟรวมนะ พี่แนะนำให้ดึงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเซิร์ฟวีเนี่ยนี่คนนี้ได้แล้วนะครับทุกคน เขาก็จะยื้อให้เพื่อนตกให้ไล่คนหนึ่งก่อนนะครับ มา ขออีกตัว ขออีกตัว ต้องมาแล้วไหมอ่ะ ฉลามอ่ะ ติด aurora ด้วย เห็นไหมทุกคนเพื่อนจะจะยังไม่ดึงนะครับ จะรอให้อีกคนได้ก่อนนะครับ แล้วเขาค่อยดึง ดีนะพี่ได้แล้วทุกคน ครั้งเดียว ครั้งเดียวมาเลย วิธีการยืนนะครับ ทุกคนให้ ให้เราแบบ ไม่ต้องเต็มหลอดอ่ะ เออ เราพยายามหลบอ่ะ เกือบเต็มแล้วก็หลบหนีครับทุกคน แบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ย ทำให้มันได้นานที่สุดนะครับ จนกว่าเพื่อนจะได้อะ แป๊บนึงนะทุกคน พี่ขอใช้สมาธิในการหลบหลีกก่อน อ่ะเพื่อนดึงแล้วทุกคนเราก็ดึงได้เลย เห็นไหมแล้วเราจะได้สองตัวครับ นี่เรียบร้อย นี่แหละทุกคนวิธีการยื้อฉลามให้เพื่อนตกได้เหมือนกันนะ มันตาม โอเค โอเค ทุกคน ก็จบกันแล้วนะครับ กับการบอกจุดฟาร์มเงินสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ อยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
これで終わりじゃないから、僕らの旅は続いていく。諦めない限り何度だってやり直せる。何度。